อยากกินหยัง กินเลย แกงเงินเฮ็ดต้มเมื่อวานเด้
เสียงกบ โอ้เถียงนาน้อยอันนี้ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย สวัสดีทุกคนลงมาจากเฮือนยายแปรพี่น้องเอ้ยกลับสิกลับเมื่อหาลูกหาผัวละบาดนี่ มันส่งเจ้ต่วนอยู่เถียงนาน้อย
พอกระหลังให้แม่มันออกมาเลย
งัวของแล้วนะไอ้วัน งัวของคุ้งเข้าแล้วฮะ อีขาวน่ะ อ้าวงัวเจ้าคือขาวสวนเขา เออก็ดีแล้วเขาเอาเขาไปกินหญ้า
โอ้แม่มึงเฮ็ดบกก่อนนะเฮ้ย
เอาเขาไปกินหญ้าแล้วแหละ ถ้าเขาบ่ได้เห็นหัว เพิ่นบ่ได้เขาสิมาอยู่อันนี้นะ
ยันดำผู้อยู่
โอ้ยันดำหน้าคุณอยู่ว่าซั่น ได้เฮ็ดพอน้อยหนึ่ง เปิดให้ยาพัดลมน่ะ เปิดไว้ให้ผีบ่ โอ้ย บ่ได้หัวจะต่วนฝนตกว่านแห้งๆน่ะ พอ ผัวเพิ่นก็แข่งพ้นมาเมื่อวานพี่น้องเอ้ย
มันบ่ได้หัวเลยค่ะ
เออกูละว่าผัวเพิ่นจมแล้วไอ้ว่านจมแล้วเฮ้ย ทั้งหัวทั้งสะอาดแล้วว่าซั่น
กูอยากผีกูนอนกันคือบ่ประมวล
หาตีนก็ยังเงินเว้นอยู่ต่วน
เอาเว้นหายังแย่งมาไพ่กระดับกัน หัวกูกระตุกบ่กูหัวกู
กูละว่าผีหันสิย้านมึง
ถ้ามันบ่ใกล้กูก็บ่ยากเนาะอะไรเนาะ
ดูพี่น้องเอ้ยเจ้ต่วนย้านผีว่าซั่นยามพ้นกระตงอันยามพ้นกระตงอันน้ำพ้นนี่แหละใส่ น่ะใส่ฝนตกบ่แห้งได้เท่านี้ มันแห้งแห้งเฮิงอะไรใดต่วน
อีหยังเฮ้ย พี่ไอ้อุลบทัน
โอ้ย
ขนาดคนมันก็ยังลึก
ใส่สุดโก้เก้ไปหอไปถิ่มมัน แขวซะบ่
คือว่านี่ได้เนาะ แต่ขนาดนั้นห้อยรถมันก็ยังจืดตื้อเตลิดนะ
นี่เห็นบอกกูว่าแล้ว กูว่าให้กล้วยคล้องให้บอลเปื้อนเลยเด้นะงัวนะ นั่น บ่ได้แม่นมันอันนั้นบ่มันหัวบ่ โอ้
มันย่อยลง
คอกงัวบัดอันนั้นพี่น้องเอ้ย มันหัวเรียบร้อย ได้ใส่น้ำพ้นแล้วมันก็บ่ได้ไปสูบ
โอ้แค่นั้นพ้นมันโป่งก็ยังบ่มีนะ นายก็จะเลย
เป็นอะไรเนาะ
มันน้อยมันกระไรลูกน้อยนี่เลยเนาะ
มันสั่นเนาะมันน้อย ของสังกะสีประเทศกายไปผูก กายฮอดไซค่าอันสังกะสีเพิ่นน่ะ <coughs> เป็นไงเฮ้ยพันอยู่บ่ขึ้นที่สอง
เป็นยังเล็กออกอย่าง
แต่เล่เลขเวียดพระสิจัก
จะว่าออกสร้างมาจากกลัวเนาะสร้าง
มันบ่ถามผู้แม่เลขเขาเลขเวียดนะบ่จัก ออกสั่งหยังพันเห็นนั่นกระตกน้ำ
สร้างก็สร้างมาจาก
สั่งก็สั่ง คันมื้ออื่น
สวัสดีพี่น้อง
มื้อนี้วันอังคาร ฮะ คาน มื้ออื่นบ่ได้เหล็กลาว อยู่วันเช้าเจ้ต่วนไปหลักเอาเฮ็ดอันพัวยายแปรมาปิ้ง4ดอก
เด็กแกงเห็ดเมื่อคืนนี่
แกงเฮ็ดที่เฮาเอาให้น่ะได้พี่น้องเนี่ย อันนี้สิกินเช้านะ
กินสองปากสิกินเปลืองไง
คนลงมาจนเบิดอลีล้อเนี่ย
จงมีอันยัง
ดีแต่มันบ่หัวมันก็ อยู่แบบนี้
มันบ่ได้หัวเลย
อยู่แบบนี้ก็กูว่าใครก็อยู่เฮือนได้ตัว
น้อยน้อยก็มันบ่ได้หัว ลงมาอยู่เลี้ยงไก่คายเงินเนาะ
อ่ะ
เทิงมันตายเบิด
เบิ่งพี่น้องอันเอ็นเพิ่นวาดฝันอนาคตข้างหน้า วาดฝันอนาคตข้างหน้า
เลี้ยงไก่ไก่กามันก็สิได้อยู่เทิงมันมีแต่ตายห่า
มีแต่หาทางนี่ให้มันแปลนนะ
เอาพี่ไอ้มันค้างเป็นเนาะ
ถ้ามันแปลนน่ะก็โอเคแหละเป็นตาอยู่ตาเศร้า กล้วยบ่ให้น้ำไหลลัดตารางเที่ยงนะกล้วยแบบให้มันเป็นห้อยจกห้อยจก
มันบ่ได้ไหลได้มันนูนเลยนี่นะ
ห้อยจกห้อยจก
ฝนตกมันยังบ่ได้เข้า มันบ่ได้ไหลหลัดเลย
FC ว่าอุ้ยเป็นตาย้านว่าซั่นแต่ก็บ่มีหยังดอกว่าซั่น หากบ่มีหยังพี่น้องเอ้ย
บ่มีหยังเพิ่นก็บ่ได้ต้องได้ซูนได้พันอีก
มีแต่พันว่าเด็กน้อยตกน้ำสางนางก็ลงไปซอยหั่นแหละ
อยู่ไปอยู่มัน
แต่ว่าถามว่ากองพรน่ะ 3-4 กองเนาะพี่น้องหั่นแหละนี่ๆๆนะ ติดหัวเทียงนั่งเข้าไปนี่พี่น้อง4กองเนาะ
เอาแต่ข้าวผู้เยอะอย่าเยอะเลย
แต่เข้าบ่ได้ปูเยอะอย่าเยอะเลยหน้าหญ้ามึงตายจักปีซะ
ง่ายจะเป็นปีละยาพัน
ฮอดติ10ปี
รู้อยู่ห้องเลย ปู่แก่นะก็ มาว่าแล้ว4 ปีละตาเนาะปู่นะ
ปูสิท่านะอ๋อ อยู่ก็อยู่แต่ในดินนางเนี่ยได้4กองนะพี่น้องเอ้ย นางก็ได้มองถือกองพร สุดแดนพี่น้องเอ้ย บ่มีลูกชายผู้เดียวก็ได้มองถือกองพรซ้ำบ่ <laughs> เขาสิหมองกองพรไหนซ้ำ4กอง
เอาเพิ่นแล้วสิเอาเพิ่นเอง
โอ้ บ่มาสิเอาหยังในกองพรนี่นะ
ไก่ให้ไก่ไก่
เอานี่นะเด้
บอกลูกไก่ไล่มา
โอ้
ลงไปนี่ไอ้หน้ามันก็เป็นไอ้หน้าเลย
ไล่
ลงไป
ไก่ไก่ไว้ผู้
สบายดีพี่น้อง ไก่ฮอตไซส์ด้วยนี่
มันเกี่ยวไปแล้วนะ
โอ้ย
ให้มันไปกินแล้วนะตัวเอ้ยมันหิวอะไรก็ได้
มันสะ
มันกินชื่อมันไข่หรือเปล่า
มาสี่เอามาสี่เอาหมองถือกองพรซ้ำ
เป็นหน้าของความกัน
กองพรก็อยู่ติดทางแท้ๆได้พี่น้องเอ้ยเจ้าอยู่แถวนี้บ่จักต้นแถวเที่ยงมึงนี่บ่จัก
ยัง
กองพรพ่อใหญ่พ่อปู่เฒ่ามึงนะ
ผู้เดียวอยู่น้ำกันพุ่นน่ะ
4กองหั่นไหน
สี่กล้องอยู่น้ำกันพุ่นน่ะยังเห็นอยู่
สี่ที่สามนี่นั่นแหละ
สี่
4อีตัวเหรอ
ลูกอาล่าพุ่นน่ะ
ใหญ่ส่ำใดล่ะ
นี่เนาะนะ
ละพังบ่เอาล่าสุดพี่น้องเอ้ย
เจ้าจูดน่ะสามน่ะเฮียนกัน
เผา3พัง1พี่น้องเอ้ยอายา มาบอกเลขเด้อบักน้อย
เป็นตะแพงแต่ได้นอนเต็มอู่อี
ผู้หญิงคือผู้ชาย
นอนเต็มอู่ผู้ชาย นอนเต็มอู่เละอยู่
จากเดือนแล้วก็
มันมีแนวกินมัน
จักฮอดบ่4-5 เดือน
เอ้ย
ของแนวมันคนบ่ได้เป็นหยังเนาะคนมันไห้เอา
ให้แล้วไปเลยนี่ท่าน
โอ้ยมันมีแนวเหตุ
เวียน
ไก่มันเนี่ย
ยุงยุงนะมีอยู่บ่ต่วน ยุง
ไม่ได้มีลายใด ไม่ได้มีเท่าเฮือนจ้ะ ยุง
ในหันน่ะมันบ่แม่นว่าน้ำไหลลาดแต่ในหันน่ะน้ำมันย่อยลงแล้วมันเหยียบย่ำมันเป็น
หายังมาปกในหัวรถไถนี่ถือพ้นแล้วมันดอกนะ
เพราะว่ามันบ่
เดี๋ยวสิเอาสังกะสีมาปก สังกะสีมาปกเลย
<coughs> ผาตั้งผายังก็ได้ที่มันบ่สอดพ้นนะ
สังกะสีเนาะ
ผัวเพิ่นก็ห่วงเมียแล้วเนาะฝนตกจะจากว่าในพักกันขับรถไถขึ้นมา
ไอ้ประจับหัวกูก็นอนตุ๊บหบก็มัวแล้วเว้ย
แม่มเอ้ย ผักหอมเปจะนำมาปลูกให้แม่ป่าย่านงัวกินบ่ได้กินได้ผักหอม
ปลูกขั้นน้องนะ
ปลูกบ่น้อง
เออบ่แล้วจะกินไปปลูก
มึงมีหม่องปลูกกินจะไปปลูกขั้นน้องเขาบัดนี้
ปลูกขนองแล้วก็เก็บกินนำกันนะ ไอ้ตู่กูก็ยังมาปลูกแค่นั้น
โอ้พอกแท็กไทยเรียบร้อย กูบ่ฮู้มันสิไทย กูว่าสิบ่ให้ไทยอันหายพระอีตูนะ
โอ้ยดำใส่มันก็งาม
ไทยเรียบร้อยเลยเด้ คือบ่เฮ็ดห่านขึ้นหมองอันนี้นะ บ่ไอ้วัน หาตัดไม้ต้องเป็นแงมแล้วเฮ็ดห่านขึ้นหมองล่างถ้วยนี่
นั่นตัวยังละอยู่ถึง ติด
หมองอาบน้ำนี่ หมองอาบน้ำนี่มันก็เปื้อนแต่ว่า
มันเคยไปแต่เด็กๆถูก
ล่าสุดพี่น้องเอ้ยกองพร4กองเนาะ กองพรน่ะ3พังน่ะ1พี่น้องนี่นะ ติดทางเลยเนาะทางเที่ยวของหลายๆบ้านนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ทางเที่ยวขึ้นบ้านอีซีบ้านบ่อมีบ้าน หลายบ้านเนาะพี่น้องขึ้นปักซอกปักซอง ทานบ่เปียกติตัวนั่นนี่
บ่เลยมันไหลหลัดได้
ยังกระบอกน้ำเก็บมาใส่นะ
คือบอกน้ำหายมาถึงนี่น้ำกิน
น้ำกินตินี่นะ
หายออกจากกระปุยน้ำสะอาด
กูแล้วปลุกเป่าได้ปลุกน้ำ
พวกน้ำ
อีตาเหน่ามึงเอ้ย ปลุกน้ำทานน่ะก็เบิดเท่านี้
มีผู้ใหญ่ใจดีซื้อหาอยู่บ่เนาะ
ชื่อทานไม่ยายแปรบ่ โอ้
ซื้อสันยายเป้หาในเด้อผู้ใหญ่ใจดีเอ้ย
พอได้มะพร้าวตูบเจ้ต่วนพี่น้องเอ้ย
ถูกยากปักมองอยู่ในเดียวนี่
ใช่ไหมมันถูกมันยาก ไพ่น่ะใต้ว่าอยู่หัน บ่
ดอกหนึ่ง
อ้าวอีหยังกูว่าให้ไปไต่ให้งัว
แต่งัวยุงกินมันติ
เป็นบ้า
ยุงบึนบึนบึนแต่งัวมันบ่แม่นงัวดอกงัวพูดว่าคันดอกงัวนั่นใจให้มัน
ก็เอาดอกงัวมาแล้วเอาตัวน่ะไปถอดดอกน่ะออกมันบ่ได้แพงไพ่งัวน่ะ
เสียเงินนี่ซื้อบ่แพงกันเนาะ แสนปลายพุ่น เงินบ่มีจักที่ถุงว่าสิให้เงินซื้อบ่พูดว่าแสนปลายพุ่น
ถูกมันยากพี่น้องเอ้ยมึงดู บ่เอายับลงไปอีกมันไก่โพดผู้เอายับลงไปวาง
เนาะ
นะให้มันหุงนั่นนะ มันไก่โพดนี่นะ
มีผู้ใหญ่ใจดีซื้อถ่านแล้วยายแปรให้เด้อ
นกเอาตัวเอ้ย ผู้ใหญ่ใจะดีบอกว่าตัวกูเองกูก็จะไม่รอดแล้วผู้ใหญ่ใจะดีบอก <laughs> กูก็จะกินแก่ไปแล้ว ผู้ใหญ่ใจะดีว่า พี่น้องเอ้ยเศรษฐกิจทุกมื้อนี่บ่อยากสิเว้า <coughs> สุกล่ะ
กำลังเรือง
ได้มาสองเหงา เอาหอมเปก็ได้
โอ้ปูสิกินไหวบ่ ติด
คนลงมาจนเบิดพี่น้องพวกเครื่อง
คนลงมากันเนี่ย อีแท้แต่มันน้อยน้อยก็น้อยบ่ฮู้อ่ะ
โอ้โห กูอยากเข้ามาไปตาอยู่กูอยากมันแล้วเกี่ยวขาวกูอยากมันบ่เมื่อเลยอยู่
นางเลี้ยงไก่เชยเลยเนาะ
มันแค่ลำบากแต่แบบ ใส่น้ำ ยามแล้งเนาะเฮาได้ไปอยู่เอาดีเลยครับ เวลา ขี้เวลาเหี่ยวหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเว้าเอาตรงๆโลด เวลาเข้าห้องน้ำนะ ขนาดอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ ปะอา เขาไปหาอยู่ห้วยแดงยังวะ
บ่เขาไปเยี่ยงเอา
ปะ
หัวอีทองอ่ะ
เออเขาไปเยี่ยงเอา
เขาไปขายแล้วเนาะ
ขายเอาไปขาย
คือบ่เอิ้นตวน
เนาะกินเลย
ค่ะเขาขายถือขายแพงกับบ่ซื้อแล้ว
ไปเพ่ง
เอาไว้ซำนี้เด้อพี่น้องเด้อ
มันหลายเลย
พอกันคลิปหน้า
บาทก็บ่เกินโลละ100
หัวโพนอันนี้ บอยว่านหัวโพนนี่เจ้าสิซับมันบ่